สสวัสดีครับพวกผมช่องไททันมาอะไรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น The Strongest Battleground ต่อจากตาที่แล้วแต่วันนี้ผมมีผู้ช่วยนะครับ เนี่ยไอ้นี่เลยครับ เนี่ยผู้ช่วยผม
โอ้โห
ผู้ช่วย
แต่ ผมสุคุณนะครับ
เอ้ยผู้ช่วยผู้ช่วย
ผมสุคุณนะครับอ้าว
ผู้ช่วยแม่งผู้ช่วย
อย่ามายุ่งเอ๊ะผมผม
โอเคครับก็วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับเคาน์เตอร์ แล้วก็
แหลกแหลก
มาเล่นด้วยนะครับ ก็โอเค ก็ไปเล่นกันเลย
เฮือ
มา ผมได้ติดแล้วผมควรใช้กระบองเหล็กก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน เอ้ยผู้ช่วยตีหน่อยดิผู้
เออ เออไม่เกิดไม่เปิด
เฮียผู้ ผู้ช่วยผู้ช่วยตีดิผู้ช่วย
ไม่เปิด
ผู้ช่วยผู้ช่วยตีตีเร็ว
เออ
โอ้ยนี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กระบองเหล็ก อุ้ย เฮ้ยพูดดิ
โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรอ้า
อืมโดนกระบองกูกินหน่อยไหม <laughs> ไม่ใคร <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ย
บินเลยอะ ไม่ให้เอามอนอืม้
อู ตัวกระเด็นเลย มาดิครับ
แปวแปวแนวแปวแปว เออ โอ้รอดรอดอ๋ออะไรเนี่ย
โอ้ยโคตรหนักหน่วง โอ้พายุหมุน โคตรหนักหน่วงอ่ะ
แหลก แหลกมากเลยอะ
โอ้ยผมตายแล้วเดี๋ยวไปดูเออเดทเคาน์เตอร์กันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเดทเคาน์เตอร์กันเลย
เราเริ่มหายแหลกละ
โอ้โหได้เล่นจนได้ท่าใหม่อ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน ช่วยด้วย ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งที
มามาขอเก็บ ulti หน่อยผู้ช่วยผู้ช่วย
อุ้ย ผู้ช่วยจะไม่ทน
เฮ้ยผู้ช่วยช่วยกูก่อน
อืม
เฮ้ย
มโหฬากา
ได้นะได้นะมึงมึงมึงเป้ากระบาดมาใช่ไหมมึงเป้ากระบาดมาใช่ไหม
เอ อ ใครเป็นเด็กดื้อต้องโดนแม่ตี
โอ้ยเชี่ย
เออเออเออ
โอ้ ยผู้ซ่านนิซาน
เออ
ฮูจ้า
ใครเป็นเด็กดื้อต้องโดนอุงกะบะไอ้ก้อนเมทิโออุงกะบะ
ได้เช ชิบหายแล้ว
ใครเป็นเด็กดื้อต้องโดนแม่ตี แปะ
ได้ได้นะ
เอออะไรเนี่ย
เฮ้ย ไอชั่วอาจ้า หมัดพิฆาต
ใครเป็นเด็กดื้อต้องโดนแม่เอาไม่ทัน แน่นอนว่าเจ้า เป็นเด็กดื้อของแม่ แม่ผิดหวัง
จังหวะนี้ก็ได้เด็กเคาน์เตอร์ครับ อืมต่อยผู้ช่วยแม่ง หมัด พิฆาต อือโอ้แตกคู่แบบเป็นส่วนของกาโร่กันเลยนะครับ แอะ แปะแปะแปะกาโร่กาโร่ เอ้ย กาโร่นะครับก็เคาน์เตอร์ก็จะมีอยู่นะครับ
เอ้ยช่วยด้วย โดดที่ตก
เอ้ยเอานะครับต่อยคนต่อยคนต่อยคน จับโยน นี่ครับนี่ครับ
ช่วยด้วย
โอ้ครับตอนนี้ช่วยเพื่อนก่อนนะครับช่วยเพื่อน ดูนะครับดูนะครับมามามา วิชาวิชา ดูนะครับดูนะครับระวังนะครับเพื่อน
เออ พี่ข้าดวงตา
นี่นะครับก็ทางฝั่งของเคาน์เตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาเอ้ยผู้ช่วยมึงไม่ตีวะ
ไม่เห็นครับ
เฮ้ยผู้ช่วยตีกูทำไม
ผู้ช่วยจะไม่ทน ผู้ช่วยจะไม่ทน
หมดมันยังไม่ตายเลย
หันมาหาหันมาหาเองพอดีไงผู้ช่วยจะไม่ทน
เอา มาครับเดี๋ยวผมจะโชว์เคาน์เตอร์ให้ดู
อันนี้เรียกเคาน์เตอร์หรือว่าโจมตีกันแน่ มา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 
เอ็มมาครับตีผมเลย ทางฝั่งเคาน์เตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้จ้า
เออเพื่ออะไร
ผู้ช่วยจะไม่ทนเหรอผู้ช่วยจะไม่ทนเหรอ
เออ ผู้ช่วยจะไม่ทน
ผู้ช่วยจะไม่ทนอะไรทนอะไรครับ
นี่ใช้ได้สองครั้งด้วยดิ ผู้ช่วยจะไม่ทน เอ้ยเดี๋ยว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 
ผู้ช่วยจะไม่ทนเหรอเฮ้ยผู้ช่วย ผู้ช่วยจะไม่ทนเหรอ
เออพ่นไฟใส่ อย่ามายุ่ง กูบินได้
<laughs> ผู้ช่วยไม่ได้ตี
นี่ อึ๊บอึ๊บปาบ
อุ้ยเมื่อกี้คอมโบทีมครับ
แหลกอะ
โอ้โดนอย่างหนักเลย
เอ้ยโดนกระบองเหล็กอู้ ผู้ช่วยจะไม่ทนแล้ว
ผู้ช่วยเปิดอติดิผู้ช่วย
ไม่มีอันตี อันตียังไม่มา
ผู้ช่วยไหมค่ะสะดวกดี
แต่ไปไปฆ่าใครวะนั่น เฮ้ย โกโจ
หนีไปผู้ช่วย
จะตายอยู่แล้ว ไหนๆก็ไหนๆกระโดดโป้ง
เจ็ดไร
ผู้ช่วยจะไม่ทน
ไม่ทนของแท้แล้วนี้ เฮ้ยระวังด้วย
เออ
หนีหนีอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้
ชุบ เออ
แอะ ผู้ช่วยผู้ช่วยจะตายยิงมายิงมา
อืม
เออผู้ช่วยแม่งดีว่ะ แปะแปะทำส่วนของกระบองเหล็กเลยนะครับ แล้วก็
ไอ้โกโจ
ไปเลยครับ เฮ้ยเพื่อนผู้ช่วยมันหายไปไหนวะผู้ช่วยหายไหนวะ โอ้ยอย่า
แตกแล้วเนี่ย
ผู้ช่วยแตก
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวดีกว่า
เอาเป็นเจนอสดีผู้ช่วยจะได้ยิงใส่ผมง่ายๆ
รู้ละว่าเป็นตัวอะไร ผมมาจากอีก ไม่ให้ไปไหนไอ้แหลก เอา ครั้งสุดท้าย
โอ้ย อะไรของคุณครับเนี่ยคุณอยู่ไหนครับผู้ช่วยโอ้ผู้ช่วย
เออเออโดนระยำ
โอ้ยโดนระยำเหมือนกันเนี่ยไอ้ระยำเว้ย
เออ ไอ้ยำมาม่า
คลิปนี้นะครับเออมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมครับอย่าทำตามนะครับ
โอ้โห งง
ก็มีคำหยาบนะครับ
ไม่เห็นมีคำหยาบเลยตั้งแต่ตอนเริ่ม
มี
ไม่เห็นมีเลย
เอาเลยโอ
เออวันพันแม้น
ยวันบันแมนเหรอวันบันแมนเหรอ โฮมรัน โฮมรัน ตกไปนู่นแล้วไปเอา อุ้ยมันอยู่ตรงนั้นอุ้ยแป้ง
เฮ้ยอย่าทำร้ายมอนมอนก็มีหัวใจ
ผู้ช่วยเปิดเดทเคาน์เตอร์แล้วตีเคาน์เตอร์เราดิ
เออไปไหนก็ไป
โอ้ย
โอ้โหโดนได้อติสองอันละ
โอ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เห็นอยู่
ขอขอแกนสแลม
เออ อะไรเนี่ย ด้านหลังคืออะไรอ่ะ โอ้ อุ้ย
นี่ครับ ก่อนครับไปไปไป ก็ส่วนอติของกระบอกเลยโอ้ย
รีบเอามันหนีก่อนเลย
ก็เราได้อันติเป็นที่เรียบร้อยนะครับมา ก็ไปกันเลยนะครับไปได้อันติแล้วนะครับ
เออเรียบร้อย
ก็ได้อันติแล้วนะครับก็ไปกันเลย นี่นะครับ ก็ไปกันเลยอ่ะตีผมดิครับตีเลย ไม่ตีล่ะครับ
ดีผมหน่อย โอ้ยเสียตังค์เสียฟรีอีกแล้ว
คุณผมรู้คุณจะเดทเคาน์เตอร์ใส่ผม ผมจะแกล้งเพื่อนนะครับผมจะแกล้งเพื่อนครับ <laughs> แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
คิดว่าไม่ได้ยินหรือไง
เอ้ยแกล้ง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 ครับแกล้งครับ เฮ้ยแกล้งไม่ได้ว่ะอันติหมดโอ้ โอ้
ช่วยด้วย
วัวชุบแป้ง
เหือ
ก็เก็บอันติต่อนะครับเพราะว่าเพื่อนผมมันไม่ทำงานเลยอ่ะ
ไม่ทำงานหรอ
อุ้ยอยู่ดีๆหน้าจอก็สว่าง ว้าจ้า
โอ้ยแหลก โอ้ย
ฉันรู้นะว่าแกจะทำอะไร
เออ
ว้ายา
โป้งทำ
ขอบใจมาก จะได้ตีไปไกลๆกว่าเดิม
กันฉันก็อัปเปอร์คัตไป เอาติดต้นไม้ ไม่มอนฉัน ไม่ให้ไม่ให้
เรากันสองคนกำลังจะโดนลุมฆ่า
เอื้อ เอื้อ
โบนัส เฮ้ย ไอ้เพื่อน
หนีละหนีละรออะไร
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยช่วยด้วย ไอ้กั๊ก
ป้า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 แน่ตัวแต่แน่แต่แต่แน่ตัว
ไม่ตาย
เดี๋ยวเองจะตายเร็วๆนี้แหละ
ไม่ตาย
เราตายแล้ว
โรบอจิโต้โรบจิโต้
อ่า
โรบจิโต้ โรบจิโต้โรบจิโต้ไปแล้วตายละ
ก็เออ
โอ้ไม่นะมีคนเปิดอันตีแล้ว
ก็เมื่อไหร่เพื่อนผมมันจะตีผมก็ไม่รู้เนี่ยผมทำคลิปไม่ได้เลย เออ
วันผ่าน
อุ้ยตีมอนไปให้ไกลกว่าเดิมเร็วตีมอนไป ไปไกลกว่าเดิม
กระบองเหล็ก เหล็กอะ เออกูจะได้อันตี เอ้ยโกโจมาได้ไงเนี่ย แต่
แอะ
ทำไมโกโจต้องเลือกแต่อายเนี่ยโอ้ย
บางทีมันก็ไม่ได้เลือกแค่เองหรอกมันเลือกเราแล้ว
เออไปไหนก็ไป หัวร้อน
ไอ้
อ้าวทรง เออ
โอ้ยจะตาย โอ้โหผมตายอีกแล้วเนี่ยหน้าจอมันชอบขยับไม่ได้มันบั๊กอ่ะมันบั๊กมันบั๊ก อย่า มาเล่นกับไฟ รู้ไหมมันไม่ดีเบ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 
ไอโกโจ
เบ เบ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 
ไอโกโจ
ไอเอาสิ มาดิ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 
เรียบร้อยไอโกโจ ในที่สุดแกก็ตาย
โอ้เพื่อนผมมันก็เดนเคาน์เตอร์ใส่คนอีกแล้ว แต่เราก็ได้จะเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาเอาคืน ทุกคนก็เห็นใช่ไหมทุกคนจำได้ใช่ไหมทุกคน ช่วยกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอ่ะดูต่อ
ใครใครพิมพ์อ่ะใครพิมพ์ในแชทจอกฮ่าฮ่าฮ่า
อืม มาครับจังหวะนี้ก็เอาเลยเอาเลย บูชา
ทำไมต้องมาทางเขาด้วยเนี่ย
เอาไม่ตีกันอีกโอ้ ผมก็ต้องเล่นกระบองเหล็กตลอดไปอะดิผมไม่เล่นแล้วนะอย่างนี้ผมโกรธแล้วนะโกรธแล้ว คลิปนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสม
เด็กอายุน้อยกว่าหกปีขึ้นไปเอ้ย เท่าไหร่วะช่างไม่ ใครที่อายุน้อยกว่าหกปีขึ้นไป ไม่แนะนำดูคลิปนี้ ถึงแม้จะมีคำหยาบน้อยมากแค่ไหน ก็ไม่ให้ดู อย่าลืมกด subscribe และ เอ่อ ไลค์
คลิปนี้มีคนสนับสนุนคือ Easy Game วี สอง เอออย่าลืมไปกดติดตามให้เขาด้วย แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยละกัน ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่า
เอ๊ะแต่
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมกับเขาก็จะเริ่มมีส่วนกันมากขึ้น แล้วก็ในคลิปเขาก็จะมีผมด้วย โอเคบอก
อืม อะไร
ในคลิปต่อๆไปของเจ้าจะมีค่าอยู่ในนั้นด้วย
ใครก็ได้
เออ โฮมรัน โฮมรันไม่ได้ เปาะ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 แปะ โอเคครับ ก็จังหวะนี้ เพื่อนผมมาหายไปไหนก็ไม่รู้มันเข้าป่าแล้ว
อุกะอุกะอุกะ
ผมสัมผัสได้แล้วคุณ <laughs> มันมันจะใช้มันเอาตาย กูไปละ กูไปละ
อุกา
วายไม่โดน <laughs> เฮ้ย
ใครวะเนี่ยอะตอมิกเราคิดว่าเก่งมากเหรอ เอามอนหาย เรียบร้อยแย่งคิวคน
โอ้ผมจะตายแล้วนะครับจังหวะนี้ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว โอ้ อาบาตาครับ โอ้ยเดี๋ยวตัดบ้านตอนที่เราได้อันติกันเลยนะผมเหนื่อยมาก
อุ๊ยเมื่อกี้จูบกับไอ้นี่
เราก็ได้อันติเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้อันติเป็นที่เรียบร้อย ใช้กลางดงใช้กลางดงจะได้โดน damage เยอะๆ
ไม่นะ คนเออแล้วมอนหายไปไหนอะ
ไม่รู้
ช่วยผมด้วย
มันจะเอามึงอะ
ไอ้นี่ มอนหายเฉย เราเจอคนไทยด้วย
ช่า
เอาให้
ต่อยต่อยต่อยผมทีครูช่วย
เอาดิ
มามาเร็ว นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ อืมเสยเสยเสยท้องเสยท้องหาไม่เจอดิหาไม่เจอดิเสยท้องแม่งเฮ้หาไม่เจอดินี่ ฟาดแม่งเลย
เออเอา
อ่ะนอนเลยนะครับ
ทำไมล้มอ่ะ
ก็ก็ ช่างมัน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  ก็หมดก็ไปแล้วนะครับก็วันนี้เราก็ มา เออ จะว่าไงครับ
ไม่โดนตี
จะมาเป็นคิงในเซิร์ฟนี้ให้ได้ครับ
เป็นได้เหรอในใจ
ลองดูครับ
มีแตกหมดขอนตึก <laughs> เมื่อกี้เขาเปิดดีตัวหน้ามันแล้วมันก็หนีเลยอะ สวัสดีครับ ปวดฟ้า
กว่าจะโดนอ่ะ
วันผ่าน เขากะระยะไว้แล้ว
เราก็กะระยะไว้แล้วว่าจะยิงโดนสองคน
ทำไมแถวนี้โล่งโจ้งจัง แล้วมันก็หายไปตลอดกาลเลยอะ
มอนอาจจะอยู่ขอบแมปก็ได้นะใครจะไปรู้
เออใครแม่งยิงมาตรงนี้วะ ฉันเห็นเจ้าแล้ว เจ้าไททัน คอมโบทีมครับอ้าวเฮ้ย
คอมโบทีมอะไรไม่รู้ คิวลุงคิวหมด ป๊อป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 ปีดีดอป๊อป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 ปีดีดอป๊อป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 ปีดีดอเอสเปรสโซ่แอฟโรนาว
แนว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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเซนนิซาน โอ้ยช่วยด้วยผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วยจะไม่ทน <laughs> คำนี้มาอีกแล้ว
ช่วยมึงผู้ช่วยผู้ช่วย
อย่ามายุ่ง
ผู้ช่วยช่วยกูด้วยช่วยสมชื่อหน่อยสิวะ
ช่วยแล้ว
กูตาย สาช่วยส่งกูไปสวรรค์นะดิมึงอะ
ใช่ไง ก็ช่วยแล้วไง
คลิปนี้มีคำเตือนเนื้อหาไม่เหมาะสมเด็กห้ามดู
ช่วยเต็ม
เด็ก
เอ้าแต่พวกเราเป็นเด็กนะ
ช่างมันช่างมันเราโตแล้ว
หำใหญ่อย่างเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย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 
เดี๋ยวย่อง
ผู้ช่วยลาก่อน คนทำคลิปอย่าไม่ทน <laughs> กูเหนื่อยต้องทำคลิปเนี่ย เออทุกคนครับก็ อันนี้โอ้ใช้เวลาไปยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วครับก็ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับก็ปิดคลิปไปตอนที่ใช้อันตีหมดเลยละกันนะครับทุกคนบายบาย ไม่รู้จะใครโดนหรือเปล่านะครับ
ทำไมต้องมาเล็งผู้ช่วย ไม่โดนด้วยเย
แต่ด้านหน้ากูโดน
้
มาดิมาดิ combo combo มามามา มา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 ดูดิใครเล่นกับใคร
ตอนนี้เผายังไม่มีจำเป็นเอง อุ้ยทำไมเขาโดนเนี่ย เออ เผายังไม่ โอ้ไม่ได้ใช้เผา
ก็อันตีหมดแล้วครับบายบายครับขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ แต่วงแตกแน่